มันมันมีความรู้สึกยังไงฮะเวลาเราต้องงอนกันอยู่ แล้วก็ต้องขึ้นมาบนเวทีแล้วก็แบบต้องมาเจอเป็นแฟนแบบนี้อะมันมันอารมณ์ข้างในมันรู้สึกยังไงอะครับตอนนี้น้องน้องเฟิร์สวัน
ผมก็ตอบไม่ได้ครับเพราะผมไม่เคยมีความรู้สึกนั้นครับ
โอ้ย
ผมไม่เคยงอนครับ
ไม่เคยงอน
ครับ
เออ น้องเติ้ลล่ะ
ฮะ
รู้สึกยังไงแบบเราต้องแบบง้อเขาอะ
ผมรู้สึกว่าเวลาง้อเขาแล้วแบบ มันน่ารักดีผมเลยอยากง้อบ่อยๆ
อ๋อคุณชอบเหรอไหนก็ได้นะ เออเออ สงสารมากนะฮะ ได้อยู่ อ่าเดี๋ยวให้เขา อ่าอ่า เออได้ไหมได้ไหม อ่าประมาณนี้ ไปสองคะแนนนะคนต่อไป